วันนี้มาทานชาบูชิอินดี้ชาบูอินดี้นะครับที่ สาขาสกลนครนะครับตรงปั๊มน้ำมันหน้าค่ายกฤษศรีวรานะครับ วันนี้ สุดยอดนะครับมากับครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ มาดูครับเมนูอาหาร อันนี้เป็นจานที่เป็นพิเศษที่เขาคัดมาให้ก่อนนะครับน่าทานทีเดียวครับผม นี่เราก็มาพร้อมกับลูกนะครับแล้วก็ภรรยาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นจานพิเศษที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ ก่อนที่เราจะสั่ง เพิ่มนะครับ
แต่ไม่บาง
เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ 329 บาท
นี่มันยังไม่ร้อนดีเอาเดือดก็พอแล้ว
329 บาทนะครับ น้ำซุปของเราสั่งเป็นน้ำซุปน้ำดำนะครับ น้ำใสแล้วก็ อะไรนะของ ชาบู เกาหลีนะครับ น้ำจิ้มก็น่าทานทีเดียวนะครับเพื่อนๆ มันต้องอร่อยแน่ๆครับผม พวกเราเตรียมพร้อมแล้วครับวันนี้ อิ่มละ 329 บาทไม่จำกัดเวลานะครับ ไม่จำกัดเวลานะครับ ไม่เหมือนที่ โรบินสันจะจำกัดเวลานะครับ โอ้โหหน้าตาน่าทานทีเดียวครับ เอาเลยลูกลุยเลย เอาเลยก่อน
เอาผักลงไป
เอาผักก่อนลูก เนี่ยผักกาดเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เนื้อเปื่อยง่าย ว้าว เอาลงเลยแล้วกัน หักดีกว่านะลูกหักดีกว่า
ฉีกถุงรีบเอาลงไปเลย
เก่ง ฉีกๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โห
แม่
สุดยอดเลย ตัวไหนคือของ เกาหลีตัวไหน น่าจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้น้ำใส
เอาไหมฟักทอง
ลืมดู ได้เลยลูกลงไปครึ่ง
เอาครึ่งเอาไปครึ่ง
เดี๋ยวพอเอาเห็ดลง นี่ครับ เห็ดลงไป เห็ดลงไปครับ กาด
ผักบุ้งถ้าไม่อิ่มเอาไปสวนพ่อได้ แล้วให้พ่อขับรถกลับไปเอา
<laughs> โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
อัน
ว้าว เนื้อปลาดอลลี่ครับ เดือดหรือยัง เดือดแล้วล่ะน่าจะได้ โอ้ หมึกดอง
อ้าวหมูถูกเยอะเลย
มีหมึกสดด้วยนะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ หมึกสด หมึกสดสด ข้าวโพดหน่อย ข้าวโพดหน่อย นี่ข้าวโพดลงไป กุ้ง ตัวเบ้อเร่อเลยครับ กุ้งลงไป
พอแล้วนี่มันยังไม่ร้อน
พอกันลูก โอเค ทีเนี้ย
กินน้ำจิ้มร้านนี้
รอให้ร้อนสักหน่อย ลูกชิ้นปลาของโปรดเลย
ในกระดาษเลย
ไข่ลงไปแล้วนะ
ไม่ได้
เนี่ยกระดาษนี่ขีดได้เพิ่มเติมนะลูก วงกลมไปเรื่อยๆเราจะได้กินอะไรครับ
นี่มาอร่อยนะ
นะโอ้ไม่ต้องห่วงครับแบรนด์เขาดังอยู่แล้วครับ ชาบูอินดี้ครับเห็นที่หนึ่งอยู่ที่โคกศรีสุพรรณเนาะ อันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสกลนครนะครับผม ดูครับคนนี้หมูสไลด์ สุดยอดเลยนะ
ราดอะไรก็ไม่รู้
ราดโดยต้นหอมซอย
แล้วน้ำนั่นคือน้ำอะไร
อันนั้นเป็นซอส ดูเหมือนเป็นน้ำมันหอย
อ๋อไอซอน
ดูเหมือนเป็นน้ำมันหอยราดนะครับผม งั้นเราต้องทดลองกันเลย
เนื้อเสือเราไม่กิน
โอ้โหเขาทำดีมากเลยครับ
เอาหอยเชลล์
ลงไปเลยครับผม
เอาหอยเชลล์ให้หน่อย
นี่ ลงไปแล้ว สไลด์ได้บางบางมากๆเลย อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันหอยราด เอาเลยลูกถ้าสุกแล้วก็ทานได้เลย น้ำใสน้ำใส
ให้เขาช่วยมาทำไมเนี่ย
จิ้มน้ำจิ้ม
เขาช่วยมาทำไม
รสเด็ดเลย
ช่วยอะไร
มีกระเทียมไหมเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆสุดยอดเลยครับ
เอาละ
ลืมเขียน
โอ้
ไม่เป็นไร
โห
อืม
เยี่ยม ให้เขาช่วยมาทำไม
อร่อยเหาะเลยครับ
ถ่ายด้วยทุกนั่นแหละ
หาเยอะพึก <laughs> น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
ค่ะ อะไรก็ได้
ไฮเซล
โห
ว้าว เดือดปุปุนะครับเดี๋ยวต้องใส่ตรงนี้หน่อย
เราจะต้องชิมน้ำซุป
ขอตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย ตรงนี้หน่อย น้ำซุป ลวกเลยครับผม
ชิมน้ำดำ น้ำซุปอร่อยนะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง นี่เลยครับ อร่อย
รู้มันลายรสชาติเลยอะ
ชอบเลยครับน้ำจิ้มสุดยอดเลยข้นดี
ซุปสีดำอย่างอร่อยเลยล่ะ
แล้ว
หมึกอยู่ไหนอะ
หมึกลงมานานแล้วเนี่ยดูเนี่ย มันเหี่ยวแล้วมั้งวะเนี่ย นี่ไง ตอนนี้หาตะเวนหาหมึกกันหมึกหด
ไม่มีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
มีหลายตัว นี่ไงเจอแล้วหมึก เติมมาแล้วครับเติมมาอีกแล้วครับผม สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ รับต่อไปนะครับ เติมมาให้เราแล้ว อันนี้มีตับด้วยครับตับ เดี๋ยวเราจะลวกนะครับผม เป็นไงครับรสชาติเป็นไงบ้าง โอ้ยิ้มเลยยิ้มเลย อร่อยเลย ที่หลับตานี่ไม่ใช่อะไรนะครับร้อนนะครับ <laughs> จริงแล้วคืออร่อยนะครับ
หมึกกุ้งเนี่ย
ขอเป็นชามะลิ ขอบคุณครับ สุดยอด เดือดปุปุเลย โอ้โหนี่เลยครับ น้ำดำครับเดี๋ยวเรามาจิ้มกับ น้ำจิ้มคล้ายน้ำจิ้มสุกี้ครับอีกถ้วยหนึ่ง
สั่งให้เพื่อนสั่ง
อร่อย อร่อยมาก
ไม่รู้สึก
เดี๋ยวเราไปลุยผักกันดีกว่า ขอบคุณมากครับ มีบริการน้ำด้วยนะครับเติมตลอดเลย อันนี้เป็นชามะลิครับ
ฮะ
หอมชื่นใจกินดอกมะลิ อร่อย สุดๆแล้วครับผม โอ้กุ้งกุ้งกุ้ง โอ้ มี กุ้งครับ กุ้งสดๆ ต้มในน้ำดำ ใกล้สุกใกล้สุก ลวก พริกเอาไม่ปลา โอ้ปลาพอชอบปลา ปลาดอลลี่สุกแล้วครับต้ม โอ้วันนี้ท้อง ปลา เป็นท้องปลาแซลมอนเนาะ กุ้งตัวใหญ่มาก เจ้านี้กุ้งตัวใหญ่มากครับ
เอาก่อนดีกว่า
เอาตอนนี้พอวันนี้มาประมาณนี้พอครับกุ้งจะได้สุกหวาน เยี่ยมยอด โอเคครับ น้ำจิ้มรสเด็ด ครับสุดยอดเลยครับ อร่อย ของปลาแซลมอน
หอยอะไรน่ะ หอยปูกินได้ไหม
กุ้ง เสร็จแล้วครับผมยอดเยี่ยม ครับ เติมมาอีกเที่ยวครับ อันนี้เนื้อวัวหมักนุ่มนะครับผม อันนี้เป็น ซีฟู้ดครับ มีหมึกกุ้ง นะครับหมึกกรอบ แล้วก็ หน้าท้องปลาแซลมอนนะครับ เติมมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปลุ้น ทานเนื้อวัวกันดีกว่า หมักนุ่มได้นะครับ ว้าวเอาลงอย่างนี้เลยนะครับผม นี่เลย ลงทั้งสองหม้อเลยนะครับ นี่นะครับ เอาละครับ ใกล้สุกแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ก็ล็อตสุดท้ายที่เราลงไปก็จะเน้นผักนะครับ เน้นผักย่อยสลายง่ายนะครับ เป็นผักเป็นเห็ดนะครับผม ลูกก็กำลังจะอิ่มนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham Family ด้วยนะครับ วันนี้มาทานชาบูอินดี้นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ ก็เดี๋ยวไปทานกันต่อนะครับ เดี๋ยวก็คงจะ อิ่มแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทานได้นะครับ เส้นสกลนคร นครพนมนะครับ
เดี๋ยวเอาที่หน้าแบบ
เยื้องราชภัฏมาประมาณ2 กิโลนะครับผม
ไม่ไอติมไหม
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม
ไอติมไหม
อืม